สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องเข้าเลาะป่าหาแหนงหน่อไม้ไฟคือเก่าเด้อจ้ะ นี่หน่อโจดไฟจ้า ไม้เก่าไม้เดิมเฮาละจ้ะ ตีนภูคือเก่าละจ้ะ หม่องเฮาเคยหากินหาอยู่ซุมื้อเด้อจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ วันนี้พามาเลาะคือเก่าเนาะค่ะยาย
จ้า
มาแต่เช้าค่ะ เช้าของวันที่ 24 เมษายน 2568 เข้ามาก็พ้อแล้วจ้า โอ้ย
นี่จ้ะ โจดไฟ
โจดจ้า ค่ะ หน่อใหญ่ๆ เลย ใส่หม่องใดอีกยาย
นี่ นี่เป็นแนว
เข้าแต่เช้าเนาะค่ะ
จ้า
เข้าสวย อากาศร้อน
เป็นแนวเลย เอาขอได้จ้ะ ใช่ล่ะ พี่ โอ้ พี่ อยู่พี่ สอง เรียงกัน จ้ะ นี่ยอดนะ โอ้ บางๆ นี่เป็นแนว โจดไฟด้วยจ้านี่ เอาจ้า ข้างนี้ด้วยจ้า คนละข้างนี้ เข้าไปอยู่ในจ้ะ มียอดนึงบ่น่ะ นี่จ้ะ
นี่บ่
มียอดนึงค่ะ นี่
เป็นยาวเลยค่ะเนาะ นี่บ่ค่ะ นี่เด้อ ยังไง
ใส่
ค่ะ ได้บ่ แห้งเนาะยาย
ฝนบ่ตก
ก็บ่ตก
จ้ะ
หน่อไม้ไฟจ้ะ แล้งเนาะยายเนาะ
จ้ะ
มันก็บ่ค่อยโป่ง
มา ตัวนี้ อันนี้ก่อน นี่ก็ขึ้นให้หักอยู่ อีกหน่อยยังไง เดี๋ยวจะไปเอาข้างก่อน
นี่เด้
จ้ะ ไปต่อข้างนอกก่อน
โอ้ งามเนาะยาย
จ้ะ โอ้ หนาม
หนาม ก้อนหนาม
<laughs> หนามหลายพี่น้อง หัวมาพี่ นี่ มีหัวสองยอด เอามา
โอ้
นี่จ้า
ยอดใหญ่
อีกยอดหนึ่ง อีกสองยอด
โอ้ พี่
พี่ สูงๆ โอ้ย สองยอดงาม อวบๆ จ้า ค่ะ นี่ เอาไต่จ้ะ โอ้ย ยอดใหญ่ ถึงสองอัน เห็นบ่
โอ้ ทั้งสองพุ่น
แม่น
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ สามอันตัวนี้ นี่ อย่าเด่นปังเลย ตก
หักลงไปพุ่นล่ะ
<laughs> ไป ต่อจ้า
โอ้ งาม แตกขึ้นใหม่งามกว่าเก่า
จ้า
ใบเขียวเลย
นี่เลยค่ะ แตกขึ้นใหม่ แตกขึ้นใหม่เมิดนี่ เขียวงามเลย นั่น ทางพี่ จ้ะ
โอ้ งามเนาะ โอ้
งามคักพี่น้อง
เดินหน่อไม้ไฟหยังก็ยาย หน่อไม้ไฟน้อยเนาะ
จ้ะ ไฟไหม้ เพิ่นก็เลยแตกเด้อจ้ะ ดิบ ตีนป่าตีนภูเฮา
ตีนภูเนาะค่ะ
จ้ะ โอ้ย อย่างงามเลย
โอ้ อ่อนดีเด้นี่เนาะ
จ้ะ ไฟป่าเพิ่นเด้อ เพิ่นไหม้มา เฮาก็เลยมาเลาะหา ไป ไป
ป๊าด ตัวนี้แฮงงามยาย อ่อน
อ่อนๆ อวบๆ เป็นพี่น้อง ไป นี่ โอ้ย
นี่ นี่
มาค่ะพี่น้อง มา มา โอ้ ก่อนนี้ก่อนนี้ก็ได้
อ่อนดีค่ะ
จ้ะ ผมไปจุ่มเลย
โอ้ย งามเนาะ
กำลังจะงามๆ เลยพี่น้อง นี่ อ่อนๆ อวบๆ พี่ มาเบิ่ง โอ้ย หน่อไม้จะได้จะออกคักออกแน่พี่น้อง ป๊าด นี่ ของขึ้นปะ
ไป ยายออมไปเลย
จ้า ออกมาเลยจ้านี่ โอ้ย เบิ่งหน่อไม้ นี่
งาม อู้ย แตกออก
แตกคักแตกแน่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งก่อน พี่
ดีมือแม่ได้ปะ
ใช่ ทางนั้น
เออ
เดี๋ยว ขยับไปทางนั้นแป๊บนึง
มา เดี๋ยวออกไปพุ่นกัน
แป๊บนึง แป๊บนึง นี่
เอาเลย ใช้ยาย โอ้ย งาม หก หก หก
เอามา
หักเอาเลย งามค่ะ
เบิ่งสิ
มีแต่อ่อนๆ นี่เด้ มา
เนี่ย อวบอวบอ่อนๆ มา หมานๆ พี่น้อง นี่ป๊อป มีสองหน่อมานี่นะ นี่
ใส่ เอา
ไปพี่ต่อ ไปพี่ต่อ
โอ้ ขึ้นจังซี่เลยบ่ เอาตัวใดก่อน
อันนี้ก่อน ไก่ๆ ก่อน
ตัวใดก่อน
เอาไก่ก่อน
เอา
นี่ ไปเรื่อยๆ มา พี่ยอดเลยพี่ สองสามหน่อ โอ้ ยอดเลยเว้ย ต่อ หมุนป้า หมุนป้า
งาม ขนาดมาแต่เช้าเนาะยาย
จ้ะ แดดฮ้อนแล้วเด้อ
แดดฮ้อนแล้วจ้ะ
แป๊บเดียวฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปพุ่น นี่หัวนะ
ยายออกไป นี่ นี่ขึ้นเขียว งามนะ ยาวตัวนี้
งามได้หลายตัว <laughs> ได้ขอนำ โอ้โห ขึ้นจนยาวพี่น้อง ขอด้วยจ้า ฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แดดออก แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนี่
โอ้ย หน่อไม้มันคืองามแท้
ยังวะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย
อ่อนเด้อค่ะเนาะ ยอดแบบนี้
อ่อนแกงแซ่บเด้อจ้ะนี่ นั่นน่ะ โอ้ย งาม นี่ นี่ ป๊าด อ่อน
อ่อนนี่ยอดอย่างใหญ่เลย
เบิ่ง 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 สุดยอดหน่อไม้ไฟ อาหารแซ่บอีสานเฮา ยอดใหญ่ๆ อวบๆ จ้า แต่แกงนี้
โอ้ ได้หลายแล้ว
อ่อนอัวรัว เบิ่ง
ไป เปิดเข้าไปข้างใน
ไป เฮาต่อ
โอ้ย นี่
จะได้จังออกคักออกแน่ อยู่ใกล้ๆ นี่ละ มาเฮา นี่ มาพี่ มาพี่ เว้ย นี่ สองยอด ยอดมันขึ้นงามจ้ะ
สี่ยอด
เฮ้ยล่ะ
ข้างในไปอีก
โอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง แต่นี่จะออกงามแท้ อึ๊บ นี่ ยอดเพิ่น
งามเนาะ
อวบอ่อนๆ แม่นบ่
แม่น เอาแต่
หึ โอ้ แม่นอยู่จ้ะ ว่าแต่บ่มียอด
มีแล้วเนาะ
ว่าแต่หักไปแล้วงั้น ว่าแต่หักข้างนั้นแล้ว ยังอยู่ตัวนี้ โอ้ นี่ นี่ก็ยังตัวนี้ กอเดียวเด้อพี่น้อง เอาหันหักข้างหนึ่ง บาดนี้มาอีกข้างหนึ่ง จ้า
โอ้ งาม
ขึ้นจนยาวเนาะ
ยาวไวคัก
แม่น
มามื้อนั้นยังน้อยๆ อยู่เลย
อ๋อ ขึ้นขึ้น ขึ้นจะว่าขึ้นบนตัว
ขึ้นแน่
ต่ำๆ โอ้ย
โอ้ย งาม เอาบ่ล่ะ
ขึ้นเถอะ
ยาวจ้ะ เอาขอเนาะ
เอาขอเทิงเห็นแล้ว
ไป อวย
เอาละ แดดแล้ว
แดดแล้ว
จ้า มื้อนี้สิได้กลับแล้วเด้อค่ะ มาพี่น้อง มื้อนี้หาหน่อไม้ไฟ
ค่ะ
มาเช้า
มาแต่เช้าเนาะยาย
จ้า สวยแล้วมื้อนี้ แดดเริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ
โอ้ เห็ดหลายอ่อนๆ เลยค่ะเนี่ย
จ้ะ แกงกินบ่หมดเลยพี่น้องเอ้ย หม้อใหญ่ๆ เลยล่ะนี่ อ่อนๆ ยอดเลยสิ อวบๆ อ่อนๆ แซ่บๆ เด้อจ้ะนี่ อ่อนอย่างคักเลยนี่ มันๆ จ้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ
ฮ้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไป หากินแต่เช้าก็ฮ้อนคือเก่าเนาะยายเนาะ
จ้ะ อากาศฮ้อน
มาสวยบ่ได้ค่ะ
ฝนก็บ่ทันตกมาพี่น้องเอ้ย ฝนก็ยัง
บ้านเฮา ออกให้เก็บอยู่ ฝนบ่มาเนาะค่ะ ยังแล้งอยู่เลย ตัวนี้หน่อไม้เพิ่นบ่ได้ไหม้ ใบเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หม่องไหม้หม่องบ่ไหม้เนาะค่ะ บ่ได้ไหม้ไปหมดเนาะ เฮาก็ไปเลาะหาเอาค่ะ